สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เอ่อ เดี๋ยววันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ เรามีนัดสอบหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อ่า มาดูนะคะ หัวเรื่องของเรานะคะ หัวเรื่องของเรา หวังเหมี่ยนตูซู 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 ประโยคที่หนึ่งนะคะ 同学们同学们一边唱歌一边唱歌同学们一边唱歌同学们一边唱歌一边做游戏一边做游戏一边做游戏ประโยคที่สองนะคะ 哥哥喜欢哥哥喜欢一边听音乐一边听音乐哥哥喜欢一边听音乐一边看报纸一边看报纸一边看报纸ประโยคที่สาม ซูซูฉางฉาง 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 一边开车一边开车ซูซูฉางฉาง 一边开车ซูซูฉางฉาง 一边开车一边听广播一边听广播一边听广播ประโยคที่สี่ ป้าปาเหอมามาฉางฉาง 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 一边看电视一边看电视一边看电视一边聊天一边聊天一边聊天อย่าลืมฝึกอ่านตามเหล่าซือหลายๆรอบนะคะ จนคล่อง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันศุกร์นะคะ